นี่คือช่วงเวลา Work from Home ของผม เมื่อยจังโว้ย ขอโพสต์ระบายอารมณ์หน่อยละกัน Work from Home ปวดคอบ่าหลังจังโว้ย เฮ้อ มีใครแนะนำได้บ้างเนี่ย อืม ลองโทรปรึกษาดูหน่อยละกัน ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับนักกายภาพบำบัดครับ
พอดีว่าผมมีอาการปวดคอบ่าแล้วก็หลังอะครับ จาก Work from Home วันนี้ผมจะมาโทรมาขอคำปรึกษานิดนึงอะครับว่าผมควรทำยังไงอะครับ
น่าจะเกิดจากท่าทางการนั่งทำงานที่ผิด เดี๋ยวยังไงผมจะแนะนำท่าทางที่ถูกต้องนะครับเริ่มจาก
อ๋อครับ
ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงนี้ ทำให้หลายๆคนต้องทำงานอยู่บ้านกันมากขึ้น แต่ทำไมถึงยังมีคนมาปรึกษาอาการปวดอยู่เรื่อยเลย ทำไมนะ งั้นเราต้องไปดูกันสักหน่อยแล้วว่าเขาอยู่บ้านทำงานกันอย่างไร อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ตัวการสำคัญก็คือโต๊ะและเก้าอี้ของคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในระดับที่ไม่ถูกต้อง งั้นเราต้องมาจัดให้ถูกต้องกันสักหน่อยแล้วแหละ ความสูงของเก้าอี้ ต้องให้เท้าวางราบกับพื้น เข่าทำมุมฉากกับเบาะรองนั่ง สะโพกแนบกับพนักพิง ลงน้ำหนักสะโพกให้เท่ากันทั้งสองข้าง ที่พักแขนต้องให้ข้อศอกทำมุม90องศา คีย์บอร์ดและเมาส์อยู่ระดับเดียวกับข้อมือไม่เอื้อมจนเกินไป หน้าจอคอมห่างจากสายตา1ช่วงแขน ขอบบนอยู่ระดับสายตา หน้าจอแหงนขึ้นเล็กน้อย ศีรษะตั้งตรง สายตาขนานกับพื้น โอ้โห ดูดีขึ้นมาทันทีเลยครับ แค่นี้แหละครับ เราก็จะไม่มีอาการปวดเมื่อยระหว่างการทำงานที่บ้านแล้ว นอกจากจะห่างไกลโควิด -19 แล้ว ยังห่างไกลการปวดเมื่อยด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการปรับท่าทางการนั่งทำงานที่ถูกต้อง ยังไงลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากงานกายภาพบำบัดกลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลตำรวจ